คนเราจะบอกว่าเราดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ตอนเนี้ยเพลงกินก๋วยเตี๋ยวแล้วชีสแล้วก็เพลงแบบ เฮบูบอยเฮบูบอยผสมชีสอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือจะบอกว่าท่อนมันมีคำว่ากินแมงดาผสมชีสกินแฮบูบอยผสมชีส มีแฮบูบอยรสมะลิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคนรู้สึกว่าเนื้อเพลงโคตรปังเลยทุกคนและเนี้ยก็เลยตัดสินใจที่ว่า เราจะขยายช่องทางขึ้นให้คนได้เห็นเพลงของเรามากขึ้นก็คือก่อนหน้านี้ก็คือลงช่องทางเดียวก็คือแอปแดงค่ะทุกคนก็คือ YouTube ทีนี้เราก็เพิ่มช่องทางเพิ่ม Official ให้มันมากขึ้นนะคะทุกคนแบบให้คนได้เห็นเพลงของเรา เยอะขึ้นนะคะทุกคนอะก็เลยลงใน TikTok ไปด้วย ยอดวิวน้อยมากทุกคน53คน อะเดี๋ยวขึ้นหน้าปกเพลงให้ดูนะคะอุ้ยทุกคนอันนี้คือตัดต่อนานมากนะคะคือถ่ายอยู่คนเดียวแล้ว ก็คือแบบ จะบอกว่าทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะคะทุกคนใครที่อยากจะฟังเพลงของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์เพลงไว้ให้นะคะทั้ง2เพลงเลยค่ะทุกคนแล้วก็ขอบคุณช่องนี้มากเลยนะคะทุกคนที่ support ทุกคนอย่าลืมไปฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆสำหรับทุกคนเลยนะคะที่คอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เป็นพลังบวกที่ดีมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ทุกคอมเมนต์ทุกคำตินะคะแล้วก็จะเอามาปรับมานำมาใช้นะคะทุกคนแต่ว่ามันคือเพลงปั่นนะคะทุกคนอย่าจริงจังว่ามันคือเพลงที่ดีหรือว่ามันคือเพลงที่เพราะนะคะมันคือเพลงปั่นค่ะทุกคนแล้วเพลงปั่นก็คือเพลงตลกนะคะ มันไม่ใช่เพลงที่มันน่าฟังอะไรหรอก
กินแฮบูบอยผสมชีส กินแฮบูบอยผสมชีส กินตื่นทุกเช้าแล้วกินแฮบูบอยผสมชีสกินแฮบูบอยผสมชีสไอ้น้ำหวานมาบวกน้ำตาลและบวกน้ำเกลือใส่มีเกลือและใช่ไหมมันเอาแฮบูบอยผสมชีสแล้วเราก็เอาเพลงนี้จะทำให้คนป่วยลุกขึ้นมาปิดไปที่นอนติดเตียงเอาให้เขาฟังเขาจะตื่นมาปิดเชื่อเถอะว่าเขาจะตื่นมาปิดเพราะเพลงมันอุบาทเพราะเพลงนี้มันคือเพลงแฮบูบอยชีสเพลงแฮบูบอยชีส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 วินเหมือนกับแฮบูบอยชีสรสไม้รสวลีรสวลีคือรสแฮบูบอยชีสและรสแฮบูบอยผสมกับแฮมมันไม่ใช่ของหวานแต่มันก็เป็นของคาวเขาก็กินกันทั้งนั้นเลยรสแฮบูบอยชีสใครๆก็กินทั่วบ้านทั่วเมืองเด็กหกขวบ แฮขวบก็กิน กินเพกินทั้งนั้นกินแฮบูบอยชีสกินแฮบูบอยชีสเป็นก๋วยเตี๋ยวของเบบูกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกินชีสกินชีสแล้วกินแฮบูบอยกินแฮบูบอยกินชีสกินผสมชีสกินชีสกินผสมน้ำกินชีสผสมน้ำกินไข่คาเวียร์ปลอมและผสมกับชีสไข่คา ชีสชีสชีสอยากกิน อยากกินอยากกินรสชีสรสมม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 ม กินชีสอร่อยมากที่สุดเลย กินชีสผสมกับไข่แมงดา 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 กินไข่แมงดากับชีส กับชีส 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 กินไข่แมงดากับชีส กับชีส บอกชีส ชีส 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 กินไข่แมงดากับชีส กินไข่แมงดากับชีส ผสมสามอย่างให้กลายเป็นชีส กินไข่แมงดากับชีส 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 ชีส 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 กินไข่แมงดา ชีส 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 กินไข่แมงดาชีส